สงกรานต์ปี หกเจ็ด มาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันในนี้นะคะ ระหว่างรอที่เราจะออกเดินทางนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นๆก่อน นี่มีเซลฟี่กับคุณแม่ด้วยนะคะ ระหว่างเราออกเดินทาง ตอนนี้เราอยู่บนรถแล้วนะคะ ก็กำลังจะออกเดินทางแล้วเตรียมน้ำถังนะคะ ขึ้นที่หลังรถกระบะนะคะ เราจะเอารถกระบะเดินทางล่วงหน้าไปก่อน และนี่ตรงนี้เราถึงกันแล้วนะคะ ที่ตำบลนาเฉลียงนะคะ เรากำลังจะไปทำบุญนะคะ ระหว่างรอทีมสมทบจากพี่ชายมาตามมานะคะ ที่บนรถก็เซลฟี่กันนิดหน่อยนะคะ จะมีพ่อแม่จินแล้วก็หน่ยนะคะ ก็จะอยู่ในรถแบบนี้นะคะ มีถังน้ำไปด้วยซึ่งอยู่ข้างหลังนะคะ พาพ่อไปทำบุญนะคะ ถึงวัดแล้วนะคะ นี่เป็นบรรยากาศในวัด ชื่อวัดอะไรไม่แน่ใจจำไม่ได้นะคะ อยู่ตำบลนาเฉลียงนะคะ นี่พ่อเราก็ส่งน้ำพระนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยวันสงกรานต์สักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงประมาณเที่ยงนะคะ เที่ยงถึงบ่ายโมง อ่า มาที่ตลาดนาเฉลียง ในตลาดก็จะเริ่มมีคนออกมาเล่นน้ำบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่เยอะมาก แต่ถ้าส่วนในตลาดอีกฝั่งหนึ่งก็จะเยอะมากเลย เริ่มมีคนเล่นเยอะแล้วนะคะ รถก็จะเริ่มติดการจราจรติดขัด และตรงนี้ถึงแล้วค่ะ ที่เราจะมาเล่นกันตำบลวังทะดีนะคะ ถนนนี้นะคะ ก็จะมีน้ำจากเขื่อนปล่อยมาให้เราเล่นได้ไม่อั้นนะคะ เพียงแค่เรามีเครื่องปั๊มน้ำนะคะ ทุกคนจะแบบฉีดเป็นสายยางแบบใหญ่มากซ้ายขวาสนุกสนาน ฉ่ำๆน้ำเลยค่ะ ถ้าเราน้ำหมดนะคะ เราก็สามารถซื้อได้หรือบางบางซุ้มก็จะเติมให้เราฟรีนะคะ อ่า ตัดภาพมาที่วันเกิดเลยค่ะ ตอนกลางคืนแล้วก็มีวันเกิดนะคะ ซึ่งเป็นวันเกิดพี่อ้อยกับของจินค่ะ สองคนก็จะเป่าพร้อมกันเลยทุกปีเลยนะคะ สงกรานต์ สิบห้า เมษายน ปี หกเจ็ด ก็มีเท่านี้นะคะ Happy Ending มากๆ คนเยอะมาก เต้นกันอยู่หน้าบ้านนะคะทีนี้ อ่า เรียกพี่อ้อยมาเป่าวันเกิดด้วยกันค่ะ รอพี่อ้อย อ่า มือบังกล้องด้วย อ่า เกิดวันเดียวกันนะคะ สิบห้า เมษายน แฮปปี้มีความสุขค่ะ